ผมดาบตำรวจพงษ์ชูกระโทก ผู้บังคับหมู่ กองการปราบปราม ช่วยงานและการสืบสวนกรมความผลิตครับผมได้ไปจับกุมต่างด้าว
คุณตำรวจอยู่ที่โรงพักก็มีคนขึ้นมาข้างหลัง
คุณตำรวจครับ มีอะไรครับ
คนคนมันมองก้นครับ
ผมเหงาครับผมเหงาครับ
ไอ้โหงเฮ้ยเอาแล้วคุณตำรวจดวงเกตกใส่แล้วมั้งเนี่ยเอาระวังดีๆนะครับเนี่ยเออนั่งไว้ปลอดภัยดีนั่งไว้ก่อน
แล้วจะให้ผมช่วยยังไงล่ะครับ
จะขออยู่ด้วยครับ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้อ่าอันนี้อันนี้มันโรงพักมันไม่ใช่โรงแรม
ก็ไม่มีที่อยู่อะครับก็มันเหงาอะ
จะมาเหงาอะไรกันมาขออยู่กับตำรวจไม่ได้เว้ยอะไรของแกเนี่ย
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
อืมก็มันเหงาจริงๆอะขออยู่ด้วยคนนะครับ
โอ้โหนี่มันเหงายังไงแล้วเพื่อนฝูงไม่มีบ้างเลยเหรอเนี่ย
มีมีเยอะเลยครับ
แล้วมันไปไหนหมด
ก็อยู่ที่นี่หมดเลยอะ
เพื่อนเป็นตำรวจ
เปล่าครับ
แล้วเพื่อนเป็นใคร
อยู่นี่ครับ
อ๋อเพียบเลยเพื่อนติดคุกอยู่ว้ายเต็มคุกเลยเออพวกต่างด้าวที่โดนจับมาครับตาคนเนี้ยหนีได้คนเดียวเลยเหงาว่างั้นแหมมาเหงางี้ก็ติดคุกสิเฮ้ย
เพื่อนขออยู่ด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอ็งมาทำไมอ่ะเอ็งหนีไปได้แล้วมาทำไม
ข้ายังอยู่พวกเองไง
ทำไมวะ
เหงาอ่ะก็เหงาจริงเหงา
โอ้ยเพื่อนนะนะรักเพื่อนนะนะอุ้ยซาบซึ้งว่ะรักเพื่อนน่าดูเลยเนอะว่าแต่รักแบบไหนวะเนี่ยเพื่อนเอ๋ยระวังกันหน่อยดูมันหวานหวานยังไงไม่รู้ระวังหลังกันสักนิดนะ
จับมาได้แปดคนคงเหลืออยู่คนหนึ่งที่เราจับไม่ได้เข้ามาถามบอกว่า จะขอเข้าห้องขังด้วยไม่มีเพื่อนหลงเหลืออยู่ไม่ไม่รู้จะอยู่กันอยู่ไม่ได้ก็เลยต้องมาหาเพื่อนที่อยู่ในห้องขังด้วยอยากขอเข้าไปอยู่ด้วยเลย